สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Better นะครับสำหรับ podcast พัฒนาตัวเองในวันนี้ พบกับผมเฟนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญมากๆ เพราะมันคือหัวใจหลักของการพัฒนาตัวเอง และการมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆครับ และหัวข้อที่ว่าก็คือ ชีวิตจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อตัวคุณพัฒนาดีขึ้น บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ แล้วเราจะทำให้ตัวเองดีขึ้นได้ยังไง บางคนอาจจะยังติดอยู่กับคำว่า เรามีชีวิตที่ดีกว่านี้ก่อน แล้วค่อยทำ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในวันนี้ก็คือ ถ้าคุณไม่เริ่มพัฒนาตัวเองก่อน ต่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแค่ไหน สุดท้ายมันก็อาจจะพังลงมาได้อยู่ดี เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับพื้นฐานที่คุณสร้างให้กับตัวเองครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึง 3 เรื่องหลักๆนะครับ อย่างแรก ทำไมชีวิตถึงเปลี่ยนได้เมื่อเราดีขึ้น 2. จะเริ่มพัฒนาตัวเองจากตรงไหน และ 3. เคล็ดลับในการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทุกวัน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะครับ ข้อมูลในคลิปนี้อ้างอิงจากหนังสือพัฒนาตัวเองที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยเน้นไปที่การพัฒนาตัวเอง การเปลี่ยนแปลงความคิด และการสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต หนังสือเหล่านี้ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และทรงคุณค่ามากๆครับ เช่นในหนังสือเล่มแรกนะครับ เป็นหนังสือชื่อดัง ก็คือ Mindset โดยคุณ Carol Susan Dweck โดยในหนังสือนะครับนำเสนอแนวคิด Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว และ Growth Mindset กรอบความคิดแบบเติบโต โดยอธิบายว่าการพัฒนาความคิดของเราส่งผลโดยตรงต่อชีวิต หากคุณต้องการให้ชีวิตดีขึ้น คุณควรที่จะมี growth mindset เพราะว่าคุณจะเชื่อว่าสามารถพัฒนาตัวเองได้ และความล้มเหลวเป็นเพียงโอกาสในการเรียนรู้ การเปลี่ยนวิธีคิดจะเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย และสุดท้ายมันก็จะเปลี่ยนชีวิตครับ โดยมีประโยคสำคัญในหนังสือนะครับก็คือ becoming is better than being ความหมายคือ การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ดีกว่าการหยุดนิ่ง และคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว และก็จะมีหนังสืออย่าง Awaken the Giant Within ของคุณโทนี่ โรบินส์ครับ คุณโทนี่ โรบินส์พูดถึงการปลดล็อกศักยภาพในตัวของคุณ และการเปลี่ยนชีวิตผ่านการควบคุมความคิด อารมณ์ และการกระทำ โดยเขาเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นเมื่อเราควบคุมตัวเองได้ เปลี่ยนวิธีคิดและลงมือทำอย่างจริงจัง การเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเริ่มจากภายใน เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งรอบข้างก็จะเปลี่ยนไปตามคุณ และก็จะมีประโยคสำคัญในหนังสือนะครับ ก็คือ It's in your moments of decision that your destiny is shaped ชีวิตของคุณถูกกำหนดจากการตัดสินใจที่คุณทำในวันนี้ครับ หรือว่าจะเป็นในหนังสืออย่าง Can't Hurt Me โดยคุณ David Goggins นะครับ เขาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเขาที่เอาชนะความยากลำบาก การพัฒนาจิตใจที่แข็งแกร่ง และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ชีวิตจะดีขึ้นเมื่อคุณเอาชนะขีดจำกัดของตัวเอง และฝึกจิตใจให้พร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย นอกจากนี้นะครับก็จะยังมีหนังสืออีกหลากหลายเล่มนะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของเรา เช่น Atomic Habits หรือว่า Seven Habits of Highly Effective People นะครับ โดยหนังสือเหล่านี้ล้วนเน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากตัวของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนความคิด การสร้างนิสัยที่ดี หรือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ หากคุณทำได้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เราจะมาดูที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับ ก็คือทำไมชีวิตถึงดีขึ้นเมื่อเราเป็นคนที่ดีขึ้น ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ชีวิตเราเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่เราทำและเป็นอยู่ ถ้าเรามีทัศนคติที่ดี มีนิสัยที่ดี ชีวิตของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นตามไปเอง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ในการทำงานของคุณ คุณต้องลองมองย้อนกลับมาถามตัวเองว่า เราทำได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่หรือว่ายัง นั่นแหละครับ คือจุดที่คุณต้องเริ่มพัฒนาตัวเองแล้ว เพราะคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือ ตัวของคุณเอง และอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดีขึ้น คุณไม่สามารถรอให้มีเวลาเหลือก่อน หรือรอให้คนรอบข้างมาชวนไปออกกำลังกาย คุณต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งนี่คือการพัฒนาตัวเองที่ส่งผลกับชีวิตของคุณโดยตรง และมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นตามไปด้วยครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหน หลายคนบอกว่าอยากพัฒนาตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ผมมีคำแนะนำมาฝากเช่นเคยนะครับ ลองเริ่มจาก 4 ด้านหลักๆนี้ดู อย่างแรก พัฒนาความคิดหรือว่า mindset ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ถ้าคุณยังเป็นคนคิดลบ มองทุกอย่างว่าเป็นไปไม่ได้ ชีวิตมันก็จะไม่ขยับไปไหน ดังนั้นลองฝึกตัวเองให้มี growth mindset คือคิดว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ ความผิดพลาดก็ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเก่งขึ้น แค่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนกรอบความคิด ทุกอย่างก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามเองครับ 2. ให้ลงมือทำหรือว่า take action พัฒนาความคิดแล้ว แต่ไม่ลงมือทำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงไหมครับ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเริ่มจากการลงมือทำ เช่น อยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็ให้ฝึกฝนทุกวัน อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็ให้เริ่มออกกำลังกาย หรือทานอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้อาจจะยากในช่วงแรก แต่ขอให้ทำไปเรื่อยๆครับ เพราะความสำเร็จมันเกิดจากการกระทำซ้ำๆทุกวัน 3. พัฒนานิสัยเล็กๆในชีวิตประจำวัน นิสัยเล็กๆนี่แหละครับ คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้แบบคาดไม่ถึง เช่นการตื่นเช้า การอ่านหนังสือวันละ10นาที หรือการจดบันทึกเป้าหมายในแต่ละวัน ลองเลือกนิสัยดีๆที่คุณอยากจะทำแล้วฝึกทำมันอย่างสม่ำเสมอครับ และ 4. ให้ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีขึ้น ชีวิตที่ดีเริ่มจากสุขภาพที่ดีครับ คุณต้องดูแลตัวเองทั้งภายนอกและภายใน เช่นการออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าการหากิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลาย เพราะถ้าร่างกายคุณดี จิตใจคุณดี คุณก็จะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆได้อีกเยอะเลยครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะยากไหม ต้องเริ่มจากตรงไหน ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการพัฒนาตัวเองมันไม่ต้องทำแบบก้าวกระโดดครับ มันแค่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ วันละนิด แต่ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วชีวิตจะดีขึ้นแบบไม่รู้ตัว ผมมีเคล็ดลับมาฝากเช่นเคยครับ อย่างแรกตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำให้สำเร็จทุกวัน เช่น วันนี้อ่านหนังสือ 10 นาที พรุ่งนี้ค่อยเพิ่มเป็น 15 นาทีหรือ 20 นาทีแล้วแต่สะดวก 2. หมั่นทบทวนตัวเอง ลองถามตัวเองทุกวันว่าวันนี้เราได้ทำอะไรที่ดีขึ้นบ้าง 3. อยู่กับคนที่ส่งเสริมคุณ เลือกคบคนที่ทำให้คุณเป็นคนเขาเรียกว่าอะไร เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง และ 4. ให้เวลากับตัวเอง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ค่อยๆทำไปครับ อย่าไปกดดันตัวเองมากนัก เพราะว่าคุณจะเครียดได้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะฝากไว้ว่า ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวคุณครับ ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ยกเว้นตัวของคุณเอง ให้ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้คุณได้ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นบ้าง เพราะทุกสิ่งที่คุณทำในวันนี้ จะกลายเป็นชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ต่างออกไป คุณต้องลงมือทำสิ่งที่ต่างออกไปจากเดิมเช่นกัน และจำไว้เสมอว่าชีวิตที่ดีขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันขึ้นอยู่กับการที่คุณกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังพอดแคสต์ในวันนี้จนจบ หวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยทุกคนมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นพัฒนาตัวเองนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ ที่สำคัญคุณสามารถแชร์กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อสร้างสังคมและสร้างพลังบวกไปด้วยกัน สุดท้ายผมเชื่อว่า คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ